สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องมอร์ฟินนะครับอ่าวันนี้นะผมจะมาเล่นนะครับตามกราฟตัวขีดคือตัวนี้นั่นเอง เมื่อคลิปที่แล้วผมลงไปนะครับที่ทำคลิปลงไปคือกราฟตัวทึบตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยแล้วมาดูคลิปนี้เลยจะงงนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปดูก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับนะครับอย่างแรกที่ผมจะลงนะครับคืออ่ะน้ำเงินครับ ตานี้ลงน้ำเงินไปก่อนเลย อ่านะครับ
Bet successful.
แล้วทำไมถึงผมต้องลงน้ำเงินเพราะว่านี่ครับเห็นไหมผมมาคลิกตรงนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมผมจะดูช่องเว้นช่องครับดูช่องเว้นช่องหรือดูควบคู่กับกราฟตัวทึบนั่นเองนะครับ ผมคลิกไปที่แดงตรงนี้นะครับกราฟตัวทึบมันไม่ต่อเป็นมังกรนะครับ
No more bets, please.
อ่าเห็นไหมผมคลิกไปที่แดงสังเกตดูดีครับเห็นไหม อ่าแล้วตัวขีดมันก็ลงมาต่อกันเห็นไหม แต่พอผมลงไปที่น้ำเงินนะครับลงไปที่ น้ำเงินนะครับ
Player win.
เออกราฟมันต่อกันหมดเลยเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นครับมันก็เป็นช่องเว้นช่องนะฮะเมื่อกี้บวกมาแล้วเห็นไหมอ่าช่องเว้นช่องครับแดง แล้วเว้นน้ำเงินแล้วมาดูแดงเห็นไหมเออมันก็ช่องเว้นช่องครับผมบอกแล้วนะครับให้ไปดูดีๆครับให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ถึงมาดูคลิปนี้จะได้เข้าใจนะฮะ
Bet successful.
เห็นไหม เมื่อช่องที่แล้วครับมันเป็นมังกรแดงนะครับเห็นไหมเป็นมังกรแดงเห็นไหมครับ
No more bets, please.
เราจิ้มที่แดงมันเป็นปิงปองเราไม่เอา นะครับ จิ้มที่น้ำเงินมันต่อนะครับเป็นสองขีดเราลงตามสองขีดเลย แปดหลังครับ บวกอีกแล้วนะครับแต่เห็นไหม
Player win.
ตารางแสดงผลตรงนี้นะครับมันก็เป็น น้ำเงินอยู่แล้วนะครับมังกรน้ำเงินอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้วครับคลิกไปที่แดงอีกนะครับ มันเปลี่ยนช่องเห็นไหม นะครับแต่พอคลิกไปที่น้ำเงินนะครับมันต่อมาเป็นสามขีดเห็นไหม ต่อเป็นสามขีดเพราะฉะนั้นลงไปอีกครับ
Bet successful. No more bets, please.
ลงน้ำเงินไปอีก นะครับ ลงนะครับลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะโดนแดกนั่นเองนะ อ่ะป๊อกเก้านะครับป๊อกเก้ามาแล้ว สวยครับบวกไปอีกแล้ว
Player win.
นะฮะ อ่ะต่อเลยนะครับต่อเลย จิ้มไปที่แดง อันนี้คือสีแดงนะครับจิ้มไปที่แดงนะครับเป็นไง อ่าแล้วลองจิ้มไปที่น้ำเงิน นะครับ เป็นไงครับ ผมว่าทุกคนที่ดูตรงนี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจแล้วนะ
Bet successful.
ผมลงไปที่น้ำเงิน สี่พัน ครับ ถ้าเกิดกราฟมันเปลี่ยนนะครับเราก็เปลี่ยนตามกราฟไปเลยนะครับถ้ากราฟมันมาเป็นปิงปองเราก็
No more bets, please.
ลงปิงปองยาว ถ้ากราฟ มันมาเป็นสองขีดแล้วก็ไปหนึ่งแล้วสองขีดแล้วก็ไปหนึ่งแล้วสองขีดแล้วก็ไปหนึ่งเราก็ตามกราฟมันไป แปดครับ ป๊อกแปด
Player win.
เป็นไงครับ อ่า ป๊อกแปดเสร็จแล้ว จิ้มไปอีก น้ำเงินนะครับ น้ำเงิน นะไปแถวใหม่ ไม่เอา มา อ่า แดงไปแถวใหม่ครับ ขอโทษทีนะ แดงไปแถวใหม่เห็นไหม ไม่เอาครับ ลงมาที่น้ำเงินนะครับ ต่อเป็นมังกรนะครับ ขีดมังกรเลย เราลงที่น้ำเงินอีก นะครับ
Bet successful.
ลงที่น้ำเงินไปเรื่อยครับ แต่ถ้าเกิด
No more bets, please.
กราฟมันเปลี่ยนมาเป็นปิงปองยาวนะครับ ยาวแบบนี้นะฮะ เราก็ลงตามไปเรื่อยครับ ตามไปเรื่อยนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยว ผมจะลองเล่นอีกสักสองสามตานะครับ
Player win.
เพื่อให้ทุกคนสังเกตดู อ่ะ จิ้มไปอีกครับ จิ้มไปที่แดง เป็นไงครับ สวยไหม อ่ะ แล้วจิ้มไปที่น้ำเงิน ทุกคนลองทายดูครับ จิ้มไปที่น้ำเงินครับ ทุกคนลองทายดูว่าจะลงอะไร
Bet successful.
นะครับ ผมว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ เรื่องกราฟตรงนี้นะ ดูครับ ดูเข้าไป
Please.
ถ้าเกิดตานี้เปลี่ยนก็ดีมากเลยครับ ผมจะได้เปลี่ยนให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ เข้าป๊อกเก้าอีกแล้วนะครับ เข้าป๊อกเก้าอีกแล้ว ถ้า เกิด
Player win.
อยากจะได้เงินจริงๆนะครับ หาห้องที่มันเป็นแบบนี้นะครับ กราฟเป็นแบบนี้เห็นไหม กราฟตัวขีดเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ หาห้องที่มันเป็นแบบนี้ แล้วเราจะได้เงิน อ่า คลิกไปที่แดงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคลิกไปที่น้ำเงิน อ้าว เป็นแบบนี้อีกแล้วนะฮะ จัดไปที่น้ำเงินต่อครับ
Bet successful.
เดี๋ยวผมจะเล่นอีกนะฮะ อีกสักตาหนึ่ง ตาสุดท้ายนะครับ
No more bets, please.
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเล่นแบบไหน เออ คลิปเราไม่ต้องยาวครับ ถ้าเกิดคนที่ไปดูกราฟตัวทึบมาแล้ว แล้วมาดูกราฟ ตัวขีดนี้นะครับ
Player win.
เข้าใจแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ดูย้อนกลับไปดูครับ แล้วมาดูคลิปนี้ นะ มาดูคลิปนี้ คลิกไปที่ที่แดงอีกครับ เป็นไง แดงสมควรลงไหมครับ ถ้า ยังไม่สมควรลง หรือยังไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิกมาที่น้ำเงิน เป็นไงครับ น้ำเงินมันยังต่อมามายาวเลยเห็นไหม ขีดมันยังต่อยาว เราก็ลงที่น้ำเงินครับ
Bet successful. Bet successful.
ห้า ถ้าเกิดอธิบายผมอธิบายแล้วยังฟังไม่เข้าใจนะครับ แนะนำให้สังเกต ผมก็สังเกตมาก่อนครับ ผมใช้การสังเกตนะครับ
No more bets, please.
แล้ว ฝึกฝนมาเรื่อยๆ กว่าจะได้แบบนี้ไม่ได้ง่ายนะฮะ อ้าว เปลี่ยนครับผม เป็นไงครับ
Banker win.
<coughs> เป็นไงฮะ ขออภัยทีฮะ เป็นไง มันเปลี่ยนดีเลยนะครับ มันเปลี่ยนปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูนะครับ ว่าต่อไปมันจะแก้ไขยังไง นะฮะ เมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็นไง เป็นน้ำเงินตรงนี้เห็นไหมมันไม่ต่อแล้วเห็นไหมครับ เป็นน้ำเงินปุ๊บ เห็นไหมเราก็ดูช่องเว้นช่อง เมื่อกี้น้ำเงินนะครับ แล้วมันมาแดงยาวแล้วก็มาน้ำเงิน เพราะฉะนั้นน้ำเงินปุ๊บ เราเว้นช่องกลางไว้เลย แล้วมาดูตรงนี้เป็นน้ำเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิ้มไปอีก แบบนี้ไม่ได้นะครับ จิ้มไป อ้าว น้ำเงินนะครับ ลงน้ำเงินไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวลงไม่ทัน
Bet successful.
นะครับ จิ้มไปที่น้ำเงินปุ๊บเป็นไง
No more bets, please.
มันช่องเว้นช่องไหมครับ ดูให้ดี เห็นไหมมันลง มันออกแดงตรงนี้ แล้วเราเว้น เว้นช่องน้ำเงินไว้ แล้วมาดู มันเป็นแดงเหมือนกัน เห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ
Player win.
วิธีแก้ไขง่ายๆเองนะครับ ดูช่องเว้นช่อง ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจไปดู คลิป ตัวทึบครับ ไปดูคลิปตัวทึบย้อนไปเลย ทีนี้ครับ มาคลิกที่แดงนะครับ เราลงแดง ลงไปก่อนนะครับ
Bet successful.
อ่า เห็นไหม เรามาคลิกที่แดงเห็นไหม ช่องเว้นช่องไหมครับ เออ แดงนี่มันยาวมานะครับ ยาว มาพอผมไปจิ้มที่แดงปุ๊บ
No more bets, please.
มันเป็นแดงสองขีดตรงนี้นะครับ ดูที่ตัวขีดเลยเห็นไหม เป็นไงครับ เออ เข้าไหมฮะ
Banker win.
อ่า เข้าใจกันแล้วนะครับ เข้าใจกันแล้วนะ กับการดูกราฟตัวขีดเนี่ย คือช่องเว้นช่องนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันลงยาวมาเป็นมังกร เราก็ลงตามมังกร คลิกไปอีกครับ เห็นไหม อ่า อันนี้ตาสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเลย เพราะว่าเราได้บอกไปแล้วว่าการแก้ไข
Bet successful.
เวลามันเปลี่ยนกราฟ
No more bets, please.
แก้ยังไง อ่า ได้บอกไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครนำไปใช้แล้วใช้ได้นะครับ มีบวกทุกวันก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์
Banker win.
กดแชร์ช่องมอร์ฟินด้วยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ เข้าแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นครับ สำหรับวันนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ฮะ ผมขอบคุณมากที่เข้ามาดู ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดหรือไม่เข้าใจก็
Bet successful.
เม้นใต้ล่างได้เลยนะครับ หรืออยากเข้ากลุ่มนำเล่นที่ผมนำเล่นอยู่นะครับ ให้คลิกไปที่ด้านล่างผมจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับ
No more bets, please.
อ่า สำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ